โอ้ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นครับ อยู่ไกลอำเภอภูเวียง มื้อนี้ถือโอกาสมาอำเภอ มาเล่นอยู่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับก็เลย แวะมาเล่นนาโคกมาเล่นบ้าน มานอนมากินข้าวบ้าน ก็เลยลวงมาเล่นนาโคกครับ โรงเห็ดพ่อมีสองโรงแล้ว ออกซุมื้อพี่น้อง เห็ดออกซุมื้อ พุ่น อันนี้ก็ออกอีกไปเก็บซุมื้อด้วยนี่ มีสามแต่เสียงเลย
เดี๋ยว
ฮะ
อากาศออกแค่น้อยก่อน
พุ่นล่ะ เปิด พูดไป ใครคือกะวี่ หายใจบ่ออก ดี เห็ดฟางนะครับ เห็ดฟางเห็ดเฟียง โอ้ยจูดุนมาได้ หายใจบ่ออก จะเหมือนกันทั้งสองโรงเลยนะครับ เป็นโรงเห็ด สิพาพี่น้องเบิง หนองสระโครงการ ตรงนี้เลยครับ หนองสาเลิกแห้งไว้มันจะบ่เลิกปานนี้ เลิกคักเลิกแน่บุญดู โอ้ยอีแม่ปลูกตะไคร้เบิ่ง ปลูกตะไคร้ไว้ ขุดได้ประมาณสิพอ2 เดือนแล้วครับ ถ้าฝนตกไปแล้วน้ำจะค่อยสิมี คันบ่เจาะ ก็จะซื้อต้นมะพร้าวมาปลูก หาต้นไม้มาปลูก พี่น้องว่าต้นอิหยังดี ต้นบักม่วงสิ มันเลิกโพดมันบ่เป็นตา นี่เด้นี่ ว่ามันสิบ่เลิกปานนี้ เฮ้ย เลิกคักเลิกคัก บรรยากาศแบบเงียบๆพี่น้องครับ เก็บเงินเฮ็ดบ้านสวนตัวปัดที่นี่ เถียงนา เถียงนาให้พ่อกับแม่เฮ็ดอยู่สองคนครับ ไม้ก็มีไม้ก็ไม้ของเจ้าของ โอนเงินมาให้พ่อให้แม่เฮ็ดให้ ช่วงนี้แดดเท่านั้นก็สิได้จ้างคนมาซอยแหน่ มาจับไม้ซอยพ่อ แม่ก็บ่ไหวดอก ตะปูทันได้ตอกอยู่ ปื๊ด สูงคัก เถียงนาก็สูง ว่ามันสิบ่เป็นแบบนี้ซั่นเดะ บัดนี้ก็สิว่า ให้พ่อว่าสิยื่นออกไปหั่น ฟีลกินข้าว กินข้าวกลางน้ำ <laughs> บัดมันเลิกคักเลิกแน่ สะพอลาวบ่เฮ็ดออกไป <coughs> เดี๋ยวจะหาซื้อต้นมะพร้าวมาปลูก บรรยากาศดีแฮงครับ นี่ บรรยากาศแบบดีมาก เป็นตามานอนอยู่ โห ห้องน้ำก็แบบมินิมอลพี่น้อง เถียงนาแล้วก่อนค่อยสิเฮ็ดใหม่ ห้องน้ำก็ได้ มันบ่มีน้ำแล้วเนาะ บ่มีน้ำก็เลยบ่ค่อยอันนี่ปานใด ถ้าจะเป็นตะปลูกอีหยังใส่ นี่ครับ เถียงนาน้อย น้อยก็น้อยอีหลี เอาไว้ยามมาบ้าน ยามนี้อยู่ไกลบ้านก็มาบ้าน มานอนพักอยู่ทุ่งนา กินข้าวเทิงเถียงนาแล้วก็นอนต่อบัดทีนี้ พาหมู่พาพวกมาหลายๆ แตกสดๆ อยู่หน้าโคกพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะทำที่พักไว้ด้วย ไว้พ่อกับแม่อยู่ทุ่งนา เขาบ่ได้เที่ยวไปเที่ยวมา ยามหมู่มาก็สิพาหมู่มาพี้แล้ว จั่งค่อยเสียงดังได้พี่น้องครับ หมู่ก็มีแต่หมู่มักม่วนซะดอกอะ <laughs> มีแต่หมู่มักม่วนพี่น้องครับ อะไร โอ้ ไม้ก็บ่ได้ไปหาซื้อยาก ไม้ก็เจ้าของมีแต่จ้างตัดเอาครับ เพีย คักขนาด บ้านสวนของเราก็จะเสร็จอีกไม่นานนี้ อันนี้ก็ได้โอนเงินมาให้ขุดสาพี่น้อง โอ้ ต้นไม้ ไม้เพิ่น ค่อยๆ เฮ็ดไปครับ ค่อยๆ เฮ็ดไป คันบ่ไหวก็ให้จ้างเพิ่นมาซอยเท่านั้นแล้ว กำแพงเมืองจีนไม่ได้สร้างเสร็จแค่วันเดียวครับ เดี๋ยวมื้อใด เดี๋ยวชวนพี่น้องมาเล่นนา นี่ยังไม่ถึง <coughs> 10% เลย ตอนนี้ได้ 5% ครับ กับการบ้านสวน ค่อยๆเฮ็ดไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบิร์ดด้วยนะครับผม